สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเดิมนะคะกับช่องของเราเต้ย ไตรญาเปิดดวงนะคะ เรื่อง ปุบปับกระทันหัน เรื่องฉับพลัน ทันด่วนนะเรื่องกระทันหันทันด่วนเนี่ยที่จะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ยแบบกระทันหันทันด่วนเลยนะคือเรื่องอะไร เรื่องเนาะ กระทันหันทันด่วน เนาะเรื่องฉับพลันทันด่วนเนาะที่จะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ยคือเรื่องอะไรเรามาดูกันซิเรื่องฉับพลันทันด่วนที่จะเกิดขึ้นกับคุณคือเรื่องอะไรใครจะเช็คดวงส่วนตัวแอดไลน์ ID เลยนะมาที่ID ไลน์เมื่อสักครู่นี้ TRAIYA 369นะคะในการตรวจเช็ค ดูดวงส่วนตัวนะคะมีข้อสงสัยอะไรอยากดูดวงส่วนตัวมีปัญหาอะไรนะอยากรับคำปรึกษาอะไรนะเช็คไลน์แอดไลน์ ID มาเลยนะ TRAIYA 369นะเรื่องฉับพลันกระทันหันที่จะเกิดขึ้นกับคุณคือเรื่องอะไรเรื่องฉับพลันกระทันหันที่จะเกิดขึ้นกับคุณคือเรื่องอะไรนะคะเช่นเดิมเป็นพลังงานโดยรวมนะอาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงกับคุณก็ได้นะอาจจะตรงเป็นบางเหตุการณ์บางเรื่องบางข้อความก็ได้หรืออาจจะไม่ตรงเลยสักเรื่องก็ได้เพราะถือว่าเป็นพลังงานโดยรวมนะถ้าใครอยากดูแบบให้ตรงกับคุณโดยตรงเลยก็คือว่าต้องดูดวงแบบส่วนตัวเท่านั้นนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงดูเพื่อความเพลิดเพลินนะจ๊ะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะถ้าคุณเชื่อให้คุณตั้งใจรับชมรับฟังคลิปนี้ให้จบถ้าคุณไม่เชื่อปิดคลิปหรือเลื่อนผ่านคลิปนี้ได้เลยในทันทีนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้เนาะจะได้ไม่พลาดการรับชมรับฟังพลังงานดีๆเนาะคลิปคลื่นพลังงานบวกของช่องเราใครถูกใจสามารถกดปุ่ม Super Thanks เป็นค่าครูเป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ได้นะคะทำจิตให้นิ่งทำใจให้เป็นสมาธินะคะขออนุญาตครูบาอาจารย์เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของทุกคนขออนุญาตเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาประจำตัวของทุกคนขอแรงครูบารมีครูและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณที่แห่งนี้แผ่แรงครูบารมีครูมาถึงสัญชาตญาณเซนส์ความรู้สึกของผู้อ่านไพ่แล้วก็มาถึงพลังงานของพี่ไพ่ทั้งหมด78ใบด้วยนะคะ เรามาดูกันสิว่า เรื่องฉับพลันกระทันหันที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคือเรื่องอะไรพลังงานใบแรกเป็นตัวคุณเป็น energy ของคุณเป็นพลังงานของคุณโอ้โหพลังงานของ อัศวินไม้ เป็นพลังงานของคนที่ มี passion มีไฟ นะมีความคุณรู้สึกว่าช่วงนี้คุณรู้แบบ Take action ลงมือทำการกระทำอะไรแบบทำงานทำนู่นทำนี่หรือว่ามีไอเดียมีความคิดที่จะหยิบจับทำอะไรให้มันเป็นแบบเป็นชิ้นเป็นอันเป็นผลงานที่เกิดขึ้นนะ ความพุ่งทะยานนะความพุ่งทะยานความก้าวหน้าโฟกัสเรื่องความก้าวหน้าโฟกัสเรื่องความสำเร็จโฟกัสเรื่องการงานที่มัน ลงมือทำนะแล้วก็คือให้เกิดผลให้เห็นผลในสิ่งที่คุณทำลงมืออยู่นะเพราะฉะนั้นเป็นพลังงานของอัศวินไม้เท้านะ Knight of Wands เนี่ยเป็นพลังงานที่บ่งบอกถึงว่าคุณจะประสบความสำเร็จคุณมีโอกาสที่จะก้าวหน้าหรือว่าคุณเนี่ยตั้งใจทำอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ในขณะนี้แล้วมันก็กำลังไปสู่แบบ ไปสู่ลู่วิ่งแห่งเส้นทางของคุณที่คุณได้วางแผนเอาไว้ที่มีแผนเอาไว้แล้วมันเหมือนกับว่ามันกำลังจะถึงเป้าหมายมันกำลังจะสำเร็จมันกำลังจะเติบโตขึ้นมันกำลังจะแบบนั่นคือการกระทำนั่นคือการ take action นั่นคือการลงมือกระทำของคุณในสิ่งนั้นโอ้อัศวินไม้ดีมากนะมาดูกันต่อสิว่าเรื่องที่แบบฉับพลันกระทันหันที่จะเกิดขึ้นกับคุณคือเรื่องอะไรพลังงานของไพ่10ดาบ บางคนเป็นอะไรบางคนสุขภาพเนาะบางคนอยู่ในช่วงปัญหาสุขภาพด้วยเนาะงานก็จะทำสุขภาพก็ไม่ดีมีปัญหานะหรือ10ดาบตรงนี้ก็ต้องบอกเลยนะก็ให้ระวังนั่นแหละระวังสุขภาพระวังปัญหาระวังแบบอุปสรรคเนาะระหว่างทางในสิ่งที่ทำอะไรอย่างนี้นะเป็นเกณฑ์ชะตาไพ่10ดาบเนี่ยถ้าแบบตรงนี้เลยก็คือ1ตัวคุณเนี่ยเจอมาเยอะล้มลุกคลุกคลานลองผิดลองถูกนู่นนี่นั่นนะไม่ว่าจะเป็นปัญหาต่างๆนานาที่ประสบพบเจอนะบางคนนะถ้าเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็คือแบบไม่ดีเนาะไปเจอความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ดีโดนทรยศโดนหักหลังโดนหลอกลวงเจอคนที่ไม่จริงใจนะไปเจอคนที่แบบคนที่แบบไม่ใช่คน <laughs> นะที่เข้ามาแบบอะไรอย่างเนี้ยนะเป็นคนแต่ร่างเป็นคนแต่สังขารแต่ว่าจิตใจก็โอ้เหมือนแบบอะไรที่มันไม่ใช่คนอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคุณไปเจอคนแบบนั้นมาหรือเปล่านะเป็นคนแต่ตัวแต่ว่าแบบความรู้สึกหรือมันสมองหรือสภาวะจิตใจเขาอาจจะไม่ใช่คนนะอ่ะทีนี้ไพ่10ดาบ10ดาบตรงนี้เนี่ยก็คือบางคนก็แน่นอนมีปัญหามีมรสุมมีอุปสรรคมีแบบ อะไรสารพัดเลยเนาะไพ่10ดาบเห็นไหมเป็นไพ่ของวิบากเคราะห์กรรมเป็นไพ่ของสิ่งที่เจอสิ่งที่เผชิญเป็นไพ่ของสิ่งที่แบบโอ้โหเจอมาสารพัดรูปแบบหลากหลายเลย10ดาบอ่ะมาดูกันต่อสิเนาะพลังงานตรงนะพลังงานคุณเป็นแบบนี้ไหมคุณเจอแบบนี้มาหรือเปล่า นะ นะคุณไปเจอเหตุการณ์อะไรมาหรือเปล่าบางคนออกจากงาน บางคนตกงานบางคนออกจากงานบางคนไปไม่รอดไม่ไหวเรื่องงานอะไรอย่างนี้อ่ะพลังงานใบต่อไป Queen of Cup ราชินีเหรียญไพ่พระราชินีถ้วยโทษทีพระราชินีถ้วยนะ Queen of Cup เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย คือณวันนี้อ่ะ ณวันเนี้ยคุณมีความสุขได้ด้วยตัวคุณเองแล้วณวันเนี้ยคุณไม่ได้แบบเจ็บปวดกับอดีตแล้วคุณไม่ได้ไปแบบโฟกัสอะไรอย่างนั้นแล้วคุณหลุดพ้นจาก ปัญหาหนึ่งปัญหาใดคุณหลุดพ้นจากเรื่องราวร้ายๆคุณหลุดพ้นจากความสัมพันธ์ร้ายๆคุณหลุดพ้นจากคนที่ไม่ดีหรือหลุดพ้นจากอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้ววันนี้คุณเนี่ย เขาเรียกว่า คือมีความอิ่มเอมมีความเติมเต็มให้กับตัวเองได้เต็มที่แล้วอะคือความสุขแล้วคุณมีความสุขด้วยตัวคุณเองและคุณอยู่ได้ด้วยตัวคุณเองและคุณกลับมาแบบ เขาเรียกว่าพรั่งพรูความสุขอะจากภายในให้กับตัวคุณเองได้แล้วอะณวันนี้คุณเป็นควีนถ้วยแล้วนะแล้วคุณเป็นคนใจดีคุณเป็นคนใจดีคุณเป็นคนใจอ่อนนะถึงแม้ว่าจะโดนหลอกโดนโกงโดน นู่นนี่นั่นสารพัดหรือว่ามีคนหักหลังมีคนนู่นนี่นั่นแต่คุณก็ให้อภัยคุณก็ใจอ่อนคุณก็ใจดีคุณก็อะไรอย่างเนี้ยให้เขาตลอดให้เขาเสมอใช่ไหม ควีนถ้วยเนี่ยเป็นสภาวะแบบนั้นแหละเป็นคนใจดีเป็นคนใจอ่อนเป็นคนที่จิตใจแบบอ่อนไหวอ่อนโยนโนนะสภาวะแบบเหมือนน้ำมาไหลไปเรื่อยอ่ะเขาแบบไหลไปตามจังหวะสถานการณ์ที่คนที่แบบไม่รู้หรอกว่าคนที่เข้ามาเนี่ยดีหรือไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็คือใจดีไปหมดอ่ะใจดีกับทุกคนอ่ะนะใจดีกับคนที่แม้กระทั่งจะเข้ามาทำร้ายจะเข้ามาหลอกลวงจะเข้ามาแบบอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ใจดีอ่ะนะ นะพลังงานของราชินีถ้วยอ่ะเป็นประมาณนั้นอ่ะ Hanged Man เห็นไหม Hanged Man คือวังวน สับสน นะราชินีถ้วยก็คือนั่นแหละอารมณ์อ่อนไหวอารมณ์อ่อนโยนอารมณ์แบบ เหมือนแบบ อ่อนไหวไปตามสถานการณ์อ่อนโยนไปกับสิ่งที่เจออ่อนไหวทุกสิ่งทุกอย่างทุกเรื่อง นะราชินีถ้วยใจดีจนรู้สึกว่าเหมือนแบบ โดนหลอกง่ายอ่ะ <laughs> โดนหลอกง่ายอ่ะทีนี้ Hanged Man การตื่นรู้การห้อยหัวหรือพลังงานการที่ทุกข์ทรมานในตัวเองหรือเป็นพลังงานของคนที่ คือ ราชาอัศวินถ้วย มันเหมือนประมาณว่าณวันนี้ คุณเนี่ย น่าจะนะอัศวินถ้วยอ่ะคือมันเป็นพลังงานของคนที่ ไม่คือใจดีใจดีใจอ่อน นะใจดีใจอ่อนใจง่าย <laughs> แล้วก็มันเป็นพลังงานของอะไรที่แบบเดิมๆซ้ำๆวนลูปอย่างนี้หรอ คุณเป็นแบบนี้อยู่หรอ ไม่รู้ว่าเป็นจากสภาวะความรู้สึกหรือเหตุการณ์ที่คุณเจอหรือปัญหาหรืออะไรต่างๆมันคือการวนเวียนมันคือการวนลูปมันคือการที่ อะไรประมาณเนี้ย ทีนี้อัศวินถ้วยมา มันคือข่าวดีมันคือสิ่งที่กำลังจะเข้ามามันคือสิ่งที่คุณกำลังจะได้รับหรือว่าได้รับรู้ นะ อ่ะจากนะอาจจะเกิดจากการตื่นรู้อาจจะเกิดจากหนึ่งนะคุณอาจจะได้แบบตื่นรู้กับอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือสองนะ วังวนการวนลูปหรือการย้ำคิดย้ำทำหรืออะไรอย่างเนี้ย มันก็เลยเหมือนกับประมาณว่าคุณก็ยังแบบวนอยู่กับ อะไรที่แบบซ้ำๆเดิมๆหรือเปล่าคิดย้ำๆย้ำคิดย้ำทำ เนาะอ่ะการตัดสินใจความชัดเจน เพราะฉะนั้นในตรงนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่า ถ้าถามว่าอย่างเงี้ย มันเหมือนกับว่าคุณจะได้หลุดพ้นจากสภาวะอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือเรื่องอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันวนเวียนอยู่กับตัวของคุณอยู่กับดวงของคุณอยู่กับอะไรแบบรอบๆตัวคุณมาสักระยะหนึ่งและนานแล้ว นะนานแล้วนะแฮงแมนนี่คือนานแล้วเนี่ยคุณจะได้เดินออกหรือหลุดพ้นหรือว่ามันจะได้ปลดล็อก ปลดบล็อกอะไรสิ่งนั้นออกไปหรือความรู้สึกนั้นออกไปหรือ อะไรอย่างเงี้ยปัญหานั้นออกไปนะทีนี้ไพ่หนึ่งดาบแน่นอนนะหนึ่งดาบยืนยันการันตีว่าคุณจะชัดเจนกับความรู้สึกตัวเองคุณจะชัดเจนกับความคิดตัวเองคุณจะชัดเจนกับการตัดสินใจของตัวเองคุณจะชัดเจน กับอะไรต่างๆที่คุณได้ลงมือทำหรือจะชัดเจนกับอะไรต่างๆที่มันรู้สึกว่าก่อนหน้านี้มันไม่โอนะทีนี้คือการชัดเจนที่กำลังจะเกิดขึ้นนั่นจะมีแบบหนึ่งอาจจะมีการตัดสินใจไปแล้วหรือกำลังจะมีการตัดสินใจเกิดขึ้นหรือว่าช่วงจังหวะเวลานี้มันจะเริ่มแบบชัดเจนแจ่มแจ้งแจ่มแจ้งแจ่มเหมือนกับว่าชัดเจนเด่นชัดมากขึ้นน่ะ นะ พลังงานแห่งชัยชนะความสำเร็จได้นะหนึ่งดาบ นะหนึ่งดาบ ออกมาตรงนี้ ทีนี้มาดูหน่อยว่าอะไรที่จะแบบเกิดขึ้นแบบกระทันหันฉับพลันกระทันหัน9ดาบ1ดาบ9ดาบกับ1ดาบแล้วก็ตามมาด้วย The Emperor เพราะฉะนั้นตรงนี้ บางคนนะบางคนรู้สึกว่าคุณ ไม่รู้ว่าตัวคุณหรือว่า มันจะมีสองสภาวะนะสองประเด็น นะประเด็นที่หนึ่งก็คือไอ้เรื่องไอ้ปัญหาเนี่ยที่คุณเจออยู่เนี่ย ที่คุณไม่สบายใจอยู่เนี่ยที่คุณ คิดอยู่ตอนนี้กังวลอยู่ตอนนี้หรือเครียดอยู่ตอนนี้นะ คุณ จะ ตัดสินใจได้จัดการมันได้นะสองประเด็นที่สองนะมันมีเรื่องเกี่ยวข้องกับตำแหน่งหน้าที่การงานผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่มีตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่านะหรือไอ้สิ่งที่คุณกังวลอยู่เนี้ยมัน คุณกังวลว่ามันจะสะเทือนบัลลังก์ของคุณสะเทือนตำแหน่งของคุณสะเทือนแบบ ความมั่นคงของคุณหรือเปล่า อย่างเนี้ยไพ่ The Emperor ขึ้นมานะ แต่ตรงเนี้ยต้องบอกว่านะ มันมีตัวช่วย มันมีพลัง support มันมีพลังแห่งแบบ ความมั่นคงอะหรือพลังของ โอ้มันเกี่ยวกับ หนึ่งเลยนะ ถ้าเป็นเรื่องงานนะ มันมีส่วนเกี่ยวข้องกับระบบราชการ หรือต่างประเทศ หรือคนที่ มีคุณวุฒิวัยวุฒิหรือคนที่มีความมั่นคงอ่ะระดับมีแบบเป็นคนที่มีฐานบุญฐานบารมีอะไรอย่างเงี้ย พอสมควรมาเกี่ยวข้องหรือเปล่านะ หรือเปล่านะ ตรงนี้เพราะ The Emperor ก็คือถ้าขยายกว้างก็ประมาณนี้เลยนะ ประมาณนี้เลยนะ ที่ตรงนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่ามองพลังงานตรงนี้ บ่งบอกว่าบางครั้งคุณอาจจะเครียดเกินไป บางครั้งคุณอาจจะกังวลเกินไป บางครั้งคุณอาจจะคิดมากเกินไปนะ นะ อันนี้หนึ่งนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันจะผ่านพ้น มันกำลังจะเข้าที่เข้าทาง มันกำลังจะเข้ารูปเข้ารอย นะ หรือเปล่าสองเหรียญ สองเหรียญแน่นอนมีคนกังวลเรื่องความมั่นคง มีคนกำลังกังวลเรื่องความมั่นคง แล้วก็มีคนกำลังกังวลเรื่องการเงินสองอย่างแล้ว นะ ไพ่เด็กถือถ้วย บางคน นะ บางคนเนี่ย กำลังนะ เรื่องที่แบบ ฉับพลันกระทันหันเลยเนี่ย ที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ย คือมองเหมือนว่ามันกำลังจะมีใครบางคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่อ่ะ จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกำลังจะมีข่าวดีเกิดขึ้นกำลังจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะกำลังจะได้รับข่าวดีนะ ให้เรื่องงานนำมาหนึ่งเรื่องเลย เรื่องงานนำมาหนึ่งเรื่องนะ ข่าวดีของคุณนะ แล้วก็เป็นเรื่องความมั่นคง บางคนมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง บางคนมีโอกาสได้แบบมีแบล็คดีอ่ะนะหรือฐานบารมีคุณกำลังทำงานเลยช่วงเนี้ย บุญกุศลแต้มบุญบารมีคุณกำลังทำงานเลยมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสได้ บางคนมีโอกาสได้พบปะแบบพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้างานเจ้านายนะ หรือคนอาวุโสอะผู้อาวุโสอะนะ หรือบางคนนะช่วงเนี้ย มันจะมีอะไร หมุนเข้ามา เนี่ยเพราะ The Hangman ขึ้นในตำแหน่งสองเหรียญเนี่ย ย้ำคิดย้ำทำเดิมๆซ้ำๆสิ่งที่ balance สิ่งที่จะหมุนแวะเวียนเข้ามาหรือนะ หรือช่วงเนี้ย ไพ่พยายามบอกว่า ให้คุณปรับ balance ไม่ว่าจะเป็น energy เป็นความรู้สึกหรือว่าเป็นอะไรที่แบบภายในของคุณอะให้มันสมดุล นะ เกิดขึ้นพลังงานเด็กถือถ้วย มันเป็นพลังงานของข่าวดี ความยินดีสิ่งดีหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่า กำลังจะมีเรื่องที่แบบทำให้คุณรู้สึกมีความสุขหรือว่าปลดความเครียดไปได้บ้างคลายความเครียดความกังวลไปได้บ้างอ่ะ มาดูซิว่า เรื่องฉับพลันกระทันหันที่จะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ยเรื่องอะไรละส่องไม้เท้าไหนใครมี plan ที่แบบ คือ1มีโอกาสได้ขยับขยาย2การ support การช่วยเหลือ3ต่างประเทศ4สื่อออนไลน์โซเชียลการติดต่อการสื่อสาร2ไม้ เป็นไปในพลังงานที่ดีนะพลังงานที่ดีนะการรอคอยการได้ในสิ่งนั้นการสมหวังความสมปรารถนาหรือเส้นทางทางเลือกต่างๆบางคนอาจจะมีแบบ2เส้นทาง3เส้นทางนะหรือช่องทางในการทำมาหากิน ช่องทางการทำงานหรือช่องทางอะไรอย่างเงี้ยที่มีเพิ่มขึ้นนะ ไพ่บอกว่าให้วางแผนคิดวิเคราะห์ในสิ่งนี้นะโอ้มันเป็นพลังงานที่ดีนะ เป็นพลังงานที่ดีนะมันจะโดดเด่นนะ เรื่องบางคนเนี่ยมีโอกาสได้รับข่าวสารทางไกลหรือได้รับแบบสื่อทางไกลไพ่กระเด็นมาเป็น The Hermit มันเป็นสิ่งที่คุณรอคอยมานานมันเป็นสิ่งนี้ที่มันอาจจะนิ่งเงียบมาสักระยะหนึ่งแล้วคือพลังงาน The Hermit เนี่ยไพ่แห่งครูบาอาจารย์ไพ่แสงสว่างนำทางหรือว่าแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์มันก็เหมือนกับว่าคุณเดินทางไปหรือระหว่างทางที่คุณเดินมันอาจจะมืด มันอาจจะยังไม่สว่างมันอาจจะยังไม่โล่งไม่โปร่งเนี่ยเขาคือประมาณว่าแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะกระจ่างแจ้ง ประมาณเนี้ยนะใช้จิตวิญญาณนำทางนะสติสมาธิ สติสมาธิ ไพ่พระฤาษีไพ่ครูบาอาจารย์ไพ่ The Hermit การสงบนิ่งการนิ่งเงียบหรือว่าการเขาเรียกว่าทบทวนพลังงานภายในหรือว่าการ เขาเรียกอะไรอะพูดไม่ถูกอะเกี่ยวกับภายในของคุณอะ คือมันเป็นแบบ มันเป็นอะไรอะข้างในของคุณอะเพื่อที่แบบ ออกมาเอาออกมา เพื่อให้มันแบบกระจ่างใสอะไรอย่างเงี้ย เนาะสว่าง The Hermit ศีลสมาธิทำสมาธิไพ่ราชาดาบ ราชาดาบแล้วก็ The Fool คุณจะได้ปลดล็อกคุณจะได้หลุดพ้นคุณจะได้เริ่มต้นคุณจะได้เป็นอิสระ เห็นไหม คุณจะได้เดินทางบางคนนะเรื่องที่จะเกิดขึ้นแบบฉับพลันกระทันหันเนี่ยบางคนได้เดินทางแบบกระทันหันได้ไปเที่ยวแบบกระทันหันหรือได้เริ่มต้นงานอะไร แบบกระทันหันหรือนะได้หลุดได้ปลดล็อกจากปัญหาจากเรื่องอะไรแบบกระทันหันสามอุ้ยล่วงมาสามไม้อ่ะเอาหมดเลยสามไม้ สามเหรียญ สามไม้สามเหรียญ9ถ้วย เพราะฉะนั้นต้องบ่งบอกว่าการ support การสนับสนุนการช่วยเหลือหรือว่าสิ่งที่รอคอยหรือว่าการวางแผนอะไรบางสิ่งบางอย่างก็มีโอกาสแนวโน้มที่จะ ประสบผลสำเร็จความสุข ความสุขเห็นไหมบางคนเนี่ยเอาไปพูดคุยเจรจาเรื่องเงินเงินทองทองไว้หรือว่า รอผลเรื่องเงินเนี่ยมันแบบมีโอกาสได้แบบกระทันหันนะมีโอกาสเกิดเรื่องเงินเงินแบบการได้เงินแบบกระทันหันหรือว่าได้รับการ support ช่วยเหลือ แบบกระทันหันหรือลูกค้า เห็นไหมมีลูกค้า ผลงานโดดเด่นนะช่วงนี้วาจาสาริกาลิ้นทองนะสามเหรียญค้าขายหรือว่าเกี่ยวกับ การดีลงานก็ได้นะหรือเกี่ยวกับ คือสามเหรียญนะเกี่ยวกับการพูดคุยกันเจรจาหรือการดีลงานหรือผลงานหรือว่าคน support คนสนับสนุนหรือกลุ่มคนหรือทีมงานอย่างนี้ก็ได้นะ แล้วทำแบบได้เงินน่ะ คุณอาจจะได้ร่วมลงหุ้นลงทุนหรือว่า ร่วมธุรกิจ หรือคุณกำลังจะได้รับการตอบรับการร่วมลงทุนการร่วมธุรกิจ กับคุณการดิวธุรกิจร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ เก้าเหรียญนะมันคือไอ้เก้าถ้วยมันคือข่าวดีมันคือความสุข มันเป็นแบบประมาณว่าความอุดมสมบูรณ์นะความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยในสิ่งนี้ที่คุณรอคอยที่คุณปรารถนาท้ายสำรับเป็น justice ช่วงนี้อาจจะมีการเซ็นเอกสารหรือว่า เกี่ยวข้องกับระบบ กฎหมายทนายความ อะไรอย่างเงี้ยนะ นะ justice ความยุติธรรมความถูกต้อง บางคนนะ บางคนมีการแบบได้เซ็น หนังสือสัญญา เซ็นหนังสือสัญญาเหมือนว่าคุณจะได้เซ็นเหมือนประมาณว่า ได้ร่วมเนี่ยเห็นไหม ได้ร่วมลงทุนร่วมธุรกิจร่วมกันได้ทำงานร่วมกันเนี่ยในองค์กรนี้อะไรอย่างนี้ก็ได้นะสามเหรียญ เหมือนเซ็นหนังสือสัญญาหรือบางคนก็ ไปเซ็นเกี่ยวกับ เอกสารอะไรบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับเงินเงินทองทองหรือคุณอาจจะไปทำธุรกรรมทางด้านการเงินไว้หรือว่าไปคุยเจรจาดีลงานหรือบางคนก็เหมือนกับว่าได้รับการตอบรับจากสิ่งที่คุณทำไว้นะอาจจะเป็นเรื่องเงินหรือว่าคุณจะแบบยื่นกู้บ้านซื้อรถหรืออะไรอย่างเงี้ยนะจะได้แบบตอบรับแบบกระทันหันเลยอ่ะเป็นข่าวดีอ่ะแล้วคุณก็จะได้เซ็นสัญญากันอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นี่แหละเนี่ยจะได้เนี่ยในสิ่งตรงนี้นะ นี่คือเรื่องกระทันหันที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะแบบฉับพลันกระทันหันนะโอเคประมาณนี้ค่ะ ขอให้โชคดีนะสวัสดีค่ะ